ปรนิมิตวสวัตตีภูมิ สวรรค์ชั้นที่หก เป็นที่อยู่ของเทพเจ้าพวกหนึ่งซึ่งเสวยกามคุณอารมณ์ ที่เทวดาอื่นรู้ความต้องการของตน แล้วเนรมิตให้ ต้องการอะไรผู้อื่นเอามาให้ ไม่ต้องสั่ง เพราะมีบุญมาก เป็นสวงสวรรค์ที่อยู่อันแสนประเสริฐประกอบด้วยสุขสมบัติยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นฟ้าทั้งหมด เป็นเทพนครที่กว้างใหญ่ไพศาล อยู่เหนือชั้นนิมมานรดีไปไกลแสนไกล การเป็นอยู่ของเหล่าปวงเทพทั้งหลาย ผู้ที่มาอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ ก็ยังแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือหนึ่ง ฝ่ายเทพพยดามีท้าวปรนิมิตเทวราช เป็นพญาเจ้าฟ้าปกครองเหล่าเทพพยดาทั้งหลาย ให้ได้รับความสุขสำราญชื่นบานบันเทิงตลอดอายุของเทพ สอง ฝ่ายมารมีท่านท้าวปรนิมิตวสวัตเตมารา ธิราช มีเขตแดนกั้นระหว่างเทพพยดาและมาร แต่ละแดนต่างปกครองกันเองอย่างมีความสุข พวกมารอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นนี้เอง คือเทวปุตตมาร มารเหล่านี้มีจำนวนทั้งหมดถึงห้าประเภทด้วยกัน คือหนึ่งกิเลสมาร มารคือกิเลส สองขันธมาร มารคือขันธ์ห้า สามอภิสังขารมาร มารคือบุญ บาป สี่เทวปุตตมาร มารคือเทวบุตร ห้ามัจจุมาร มารคือความตาย ปรนิมิตวสวัตตีมาราธิราช พญาสวัตตีมาราธิราชเป็นประธานในภาคหมู่มาร เป็นพระโพธิสัตว์ได้ทรงก่อสร้างบารมี เรียกว่าปรมัตถบารมี ควรที่จะยังพุทธสมบัติให้สำเร็จ ก็คือพระบารมีที่สร้างมาแต่ครั้งอดีตกาล สมัยที่พระพุทธกัสสปะทศพลมารบรมกุตมาจารย์ พญามาราธิราชผู้นี้เกิดเป็นมนุษย์ มีนามว่าโพธิอัมมาตย์ อัครเสนาบดีของพระเจ้ากิงกิสสะมหาราช กาลวันหนึ่ง พระเจ้ากิงกิสสะมหาราชผู้มีพระทัยเลื่อมใส ในพระบวรพุทธศาสนา ทรงทราบว่าสมเด็จพระกัสสปะสัพพัญญูเจ้า ทรงเข้านิโรธสมาบัติเสวยวิมุตติสุขอยู่คำรบเจ็ดวันณภายใต้ต้นไทรใหญ่ ใกล้จะออกจากนิโรธอยู่แล้ว ทรงให้ประกาศแก่ชาวเมืองทั้งปวงว่า ถ้าบุคคลใดลอบไปถวายทานแก่สมเด็จพระพุทธเจ้าก่อนเราไซ เราจะสั่งให้ลงอาญาแก่ผู้นั้น ท่านโพธิอมาตย์ยังมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะถวายทานแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค มิได้อะไรในชีวิต พอรุ่งเช้าก็ถือเครื่องทายทานของตนกับภรรยารวมเป็นสองห่อ ตรงไปยังวิหาร ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนพระราชกฤษฎีกาที่ทรงห้ามไว้ พวกทหารจึงจับท่านเสนาบดีมัดมือไพล่หลังนำไปถวายพระราชา เพื่อให้ทรงพิจารณาโทษ พระราชาทรงพิโรธเป็นอันมาก รับสั่งให้นำตัวไปตัดศีรษะประหารชีวิตเสียทันที สมเด็จพระสัพพัญญูกัสสปะพุทธเจ้า ทรงมีพระมหากรุณาแก่โพธิเสนาบดี จึงเนรมิตพระพุทธนิมิตให้สถิตอยู่แทนพระองค์ในพระวิหาร ส่วนพระองค์เสด็จปาฏิหาริย์ไปประดิษฐาน ณสถานที่เขาประหารท่านเสนาบดี ซึ่งไม่มีผู้ใดเห็นพระองค์เลย จะเห็นได้แต่เฉพาะท่านเสนาบดีผู้เดียวเท่านั้น แล้วมีพระพุทธฎีกาว่า ดูกระโพธิเสนาบดี ท่านจงมีศรัทธาอย่าได้อะไรในชีวิต อันเครื่องทายทานของท่านมีประการใด ท่านจงกระทำจิตให้เลื่อมใสแน่วแน่มั่นคงในอนาคตเถิด โพธิเสนาบดีได้สดับพระพุทธฎีกาแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใสสุดหัวใจ จึงนำห่อภัตตาหารทั้งของตน และของภรรยา อัญชลีน้อมเกล้าถวายแด่องค์พระกัสสปะสัพพัญญูเจ้าโดยความคารวะเคารพรักสักการบูชาเทิดทูนเลื่อมใสศรัทธาอย่างสุดซึ้ง แล้วจึงตั้งปณิธานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ชีวิตของข้าพระบาท ก็ได้สละแล้วในครั้งนี้ ด้วยเดชะผลทานนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพระบาทได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระองค์ในอนาคตกาลโน้นเถิด สมเด็จพระกัสสปะพุทธเจ้า ทรงมีพระมหากรุณายกพระหัตถ์ขึ้นลูบศีรษะท่านเสนาบดี แล้วทรงพยากรณ์ว่า ท่านปรารถนาสิ่งใด ความปรารถนาของท่านจงพลันสำเร็จเถิด ดูกระโพธิเสนาบดี ท่านจงตั้งมั่นไว้ในใจด้วยดีเถิด ในอนาคตเบื้องหน้าโน้นท่านจักได้อุบัติเกิดเป็นพระพุทธเจ้า พระประมาภิเษกสัมโพธิญาณ ผู้ทรงยินดีประทานความสุขอันยิ่งใหญ่ พระองค์หนึ่ง การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารนานนักหนามาในชาตินี้ บังเกิดเป็นเจ้าแห่งหมู่มารในชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ด้วยอำนาจบุญนำกรรมแต่ง เพราะยังตกอยู่ในห้วงแห่งกิเลสตัณหา เหตุยังมีจิตเป็นปุถุชน ซึ่งมีความเห็นวิปริตมีจิตคิดแข่งดี ใครจะทดลองบารมีพระบรมศาสดาสมณโคดมของเรา เฝ้าตามประจันด้วยประการต่างๆแต่มิได้ล่วงเกินทำบาปหนักประการใด สุดท้ายภายหลังเกิดความสำนึกผิด มีความเศร้าเสียใจอย่างหนัก ถึงกับออกปากเอ่ยความปรารถนาพุทธภูมิซ้ำอีกครั้ง ดังปรากฏต่อมาว่า เมื่อพระพุทธศาสนาลุการล่วงได้สองร้อยปีเศษ พระเจ้าธรรมาโศกราชบรมกษัตริย์ในชมพูทวีป ผู้ทรงทศพิธราชธรรม ทรงมีพระราชศรัทธาอย่างแรงกล้า อุตสาหะสร้างพระสถูปเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน พระองค์ทรงปรารถนากระทำการฉลองเป็นการใหญ่โตมโหฬาร สิ้นการที่ทรงประมาณไว้เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน จึงอาราธนาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายให้ช่วยกระทำปฏิ เสธนะกรรม คือการป้องกันอันตรายอันเกิดจากพญามารนั้น พระกีสนาคะอุปคุตพระภิกษุทั้งหลายในสังฆมณฑล แม้บางองค์จักทรงฤทธิ์อยู่ แต่ก็รู้ตนว่าสู้พญามารมิได้ จึงไปเกณฑ์เอาพระกีสนาคะอุปคุตเถระ ซึ่งมีพระพุทธพยากรณ์ตรัสไว้ว่า สืบไปภายหน้าจะมีภิกษุรูปหนึ่งนามว่า อุปคุตเถระ จักปราบพญามาร แล้วกล่าวปฏิญญาณปรารถนาพุทธภูมิ พระอุปคุตเถระเจ้าท่านเป็นผู้มีปกติสันโดษลำพังองค์เดียว ชอบเที่ยวทำลายอุทกขันกองน้ำอันใหญ่กว้างลงในมหาสมุทรแล้วเนรมิตปราสาทล้วนด้วยแก้วเจ็ดประการ ประดิษฐานในท้องมหาสาครสมุทร นั่งเหนือรัตนบัลลังก์อันตั้งอยู่ณภายใต้ท่ามกลางสัตตรัตนปราสาท เว้นจากภัตตาหารมิได้ฉันสิ้นกาลนาน จนมีร่างกายผายผอม จึงได้นามว่ากีสนาคะอุปคุตเถระ ดูกระอาวุโสอุปคุต ตัวท่านนี้มิได้อยู่สามัคคีอุโบสถด้วยสงฆ์เลย มาอยู่หาความสบายแต่ผู้เดียว มิได้เฉลียวใจว่า พระบรมศาสดาทรงตำหนิ เพราะมิได้เคารพในสงฆ์ ควรที่สงฆ์จะลงทัณฑกรรมแก่ท่าน ให้ท่านจงเป็นภาระธุระป้องกันพยามาร อย่าให้มากระทำอันตรายในกองกุศลแห่งบรมกษัตริย์ได้ ท่านน้อมรับคำมั่น ขณะนั้นพญาวสวัตตีมารผู้มีจิตริษยา ทราบว่าพระเจ้าธรรมาโศกราชจะทำการบูชาใหญ่ จึงรีบบันดาลด้วยฤทธิ์อำนาจให้เกิดพายุใหญ่พัดมา ปรารถนาจะดับเสียซึ่งประทีปบูชา กระนั้นพระอุปคุตผู้ต้องโทษจึงออกจากโอษฐ์อธิษฐานด้วยอิทธิฤทธิ์ บันดาลให้พายุใหญ่แห่งพญามารอันตรธานหายไป เมื่อพญามารบันดาลซึ่งฤทธิ์สิ่งใดให้ปรากฏมา พระมหาเถระเจ้าก็ทำลายล้างเสียสิ้น จอมมารมีจิตพิโรธมากมาย สิ่งเนรมิตกายเป็นโคใหญ่ แสนจะไปชมประทีปโรงพิธีให้ทำลายพระเถระก็เนรมิตกายเป็นมหาพยัคฆ์เสือใหญ่แล่นไป จะขบกัดซึ่งโคถึก โคนั้นก็ร้องลั่นตกใจกลัวเห็นทั่วกันสิ้น ทั้งภูมินบรมกษัตริย์และพระภิกษุสงฆ์กับทั้งมหาชนในสมาคมนั้น เมื่อสัตว์ทั้งสองยุทธนาการแก่กัน และโคนั้นก็ล้มลงถึงซึ่งปราชัยกลับกลายเป็นนาคราชมีศีรษะนับได้เจ็ดเศียร เข้าคาบเอากายพยัคฆ์ใหญ่ พยัคฆ์ใหญ่ก็กลับกลายเป็นพญาสุบรรณราชตัวอาจหาญ คาบเอาศีรษะพญานาคลากไปให้ถึงซึ่งปราชัย มารใหญ่ก็ละเสียซึ่งเพศนาคแปรภาคเป็นยักษ์ดุร้าย ในตาพอง ถือกระบองทองแดงใหญ่ เท่าลำตาลกวัดแกว่งเข้าประหาร พญาครุฑมหาเถระจึงรีบรุดแปลงกายเป็นยักษ์ใหญ่ขึ้นไปกว่านั้นอีกสองเท่า เข้าทุบตีประหารซึ่งเศียรแห่งมาร ด้วยกระบองทั้งสองหัตถ์เป็นอัศจรรย์ พญามารสิ้นฤทธิ์จึงแสดงองค์ให้ปรากฏยืนอยู่ตรงนั้น องค์อรหันต์ก็กลับกลายเป็นพระมหาเถระตามเดิม แล้วเนรมิตอสุภสุนัขเน่า กอบด้วยสุคันธชาติเหม็นฟุ้งขจร เต็มไปด้วยหมู่หนอนอันยั่วเยี้ยมากมายเหลือคณาดูน่าเกลียดยิ่งนัก เอาข้าวผูกพันคอพญามารมิช้าแล้วกล่าวประกาศว่า ผู้ใดใครผู้หนึ่ง ถึงแม้มาดว่าเป็นเทวดาอินพรหม จงอย่าได้ปลดเปลื้องแก้ออกได้ แล้วก็ขับสายไล่ส่งให้พญามารไปให้พ้นอย่ามารบกวน พญามารวสวัตตีมาราธิราชมีซากอสุภสุนัขพันธนาการกับคอ จะปลดเปลื้องตนบ่มิได้ จะแก้ไขก็สิ้นความคิด มีจิตละอายอัปยศแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งปวง จึงเหาะไปสู่วิมานท้าวมหาราชทั้งสี่ มีวาจากล่าววิงวอนให้ช่วย ท้าวเธอทั้งหลายก็อัญชุลีกรด้วยคารวะ กล่าวว่า ข้าแต่พญารามาธิราช ข้าพระบาทช่วยมิได้จึงเหาะไปหาท้าวสหัสนัย ยามาเทวราชสันตุสิทเทวราช นิมิตตะเทวราช และท้าวสหบดีพรหมผู้เป็นใหญ่ ท่านเหล่านั้นก็ได้แต่กล่าวว่า พระภิกษุองค์นั้นเธอเป็นพระอรหันต์ทรงไว้ซึ่ง ชลพิญญาสัมมาสัมพุทธสาวก กอบด้วยมเหสักดานุภาพมาก เราทั้งหลายมิอาจแก้ซึ่งพันธนาการแห่งท่านได้ ถ้ากระไรท่านจงกลับไปหาพระภิกษุองค์นั้นเถิด แล้วกล่าววิงวอนด้วยสุนทรมัทุรสวาจา เธอมีจิตกรุณาจะปลดเปลื้องซากอสุภะนี้ด้วยหัตถ์ของท่านเอง เราเกรงกลัวอานุภาพแห่งเธอใครเลยจะแก้ออกได้ เมื่อพญามารสิ้นที่พึ่ง จึงกลับสู่สำนักพระเถระเจ้าวิงวอนให้ช่วยปลดซึ่งอสุจิพันธนา พระมหาเถระกลับสั่งบังคับซ้ำให้ไปยังภูเขาบรรพต ซึ่งอยู่ในที่ใกล้ แล้วเปลื้องเอากายพันธนะประคตเอวของท่าน ผูกคอพญามารเข้าอีก แล้วเนรมิตประคตเอวนั้นให้ยาวเหนียวแน่น รวบรัดมัดไว้กับภูเขาให้มั่นคง แล้วสำทับซ้ำลงไปว่า ท่านจงอยู่ที่นี่จนกว่าสมเด็จพระบรมราธิบดีธรรมาโศกราชจะทำการฉลองพระสถูปเจดีย์ถ้วนเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน อันเป็นงานใหญ่ สำเร็จตราบใด ท่านจงอยู่ที่นี่ตราบนั้น กล่าวแล้วก็ดำเนินไปไม่เหลียวหลัง ไปยับยั้งสำราญอิริยาบถอยู่โดยควรแก่ผาสุกวิหาร มารรำพันพอครบเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีจนพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ทรงกระทำการฉลองมหาสถูปอันโอฬารนั้นสำเร็จแล้ว พระอุปคุตเถระเจ้าจึงเข้าไปสู่ที่ใกล้พญามาร แต่แอบกำบังอยู่ จอมมารหวนนึกถึงพระสัพพัญญูบรมครูศาสดาเอกของโลก รำพันว่า การเมื่อพระพุทธองค์ทรงสถิตเหนือรัตนบัลลังก์ภายใต้ต้นพฤกษามหาโพธิ์ ข้าพระบาทวางโตด้วยน้ำใจริษยา คว้างไปซึ่งจักราวุธอันคมกล้า สามารถตัดวชิระบรรพตอันแข็งให้ขาดดุจตัดเวลุชาติหน่อไม้ไผ่ แต่ทรงอาศัยพระบารมีญาณจากนั้นก็กลายเป็น กุสุมเพดานปวงดอกไม้บูชานานาวุธ ที่ปวงบริวารของข้าพระบาทคว้างไป ก็กลับกลายเป็นพวงบุพชาติตกลงมายังพื้นพระสุธา ข้าพระบาทผู้ชื่อว่า มาราธิราช ก็ถึงซึ่งความพ่ายแพ้แก่พระองค์ ผู้ทรงมีพระมหากรุณา เป็นที่พึ่งพำนักแก่เหล่าสรรพสัตว์เป็นนิจนิรันดร ขอสมเด็จพระชินสีห์พระองค์นั้น จงมาเป็นที่พึ่งที่พำนักแห่งข้าในกาลบัดนี้ แต่ปางก่อนข้าผู้ชื่อว่าวัสวัตตี กระทำอันตรายแก่พระชินสีห์เป็นอันมาก พระผู้มีพระภาคทรงกระทำโทษตอบแก่ข้า มาดว่าสิ่งใดน้อยหนึ่งมิมีเลย กาลบัดนี้สาวกแห่งพระองค์ กระไรเลยช่างไม่มีความกรุณา กระทำโทษแก่อาตมาให้เสวยทุกข์สาหัสเห็นปานนี้ พญาวสวัตตียิ่งคิดรำพันก็ยิ่งโศก เอาบาทาเตะถีบบรรพตภูเขาเสียงดังสนั่น แล้วจึงออกอุทานคาถาว่า พี่อาตมามีกุศลสมภารได้สั่งสมไว้ เบื้องว่าพระสัพพัญญูเจ้าจะมีอนาคตการแล้วไซ ขอจงอาตมาได้เป็นพระสัพพัญญูเถิด จะได้เกิดมีความกรุณาเป็นที่พึ่งแก่เหล่าสรรพสัตว์ ผู้ยังหลงไหลยินดีในกองขันธ์ห้า พระมหาเถระก็แสดงกายอินทรีย์ให้ปรากฏแล้ว มาโดยด่วนเข้าแก้พญามารด้วยฉับพลัน ส่วนโอดนั้นก็ขอขมาโทษไปพรางว่า ดูกระรามาธิราชท่านจงอดโทษแก่อาตมา อันว่าประโยชน์แห่งท่านคือ การปรารถนาพุทธภูมิ อาตมาก็ให้บังเกิดขึ้นแล้ว บัดนี้ท่านถือเอาปฏิญญาณซึ่งภาวะจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตตั้งแต่บัดนี้ ตัวท่านเป็นปูชนียบุคคลบรมพงศ์โพธิสัตว์ ควรที่โลกทั้งหลาย จะทำนมัสการบูชา การกระทำโทษแก่ท่านครั้งนี้เพื่อให้ท่านมีจิตยินดีปรารถนาพุทธภูมิบารมีญาณ บัดนี้ตัวท่านก็เที่ยงที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญู ก็คงได้สงเคราะห์แก่อาตมา จงเนรมิตพระรูปกายแห่งพระบรมศาสดาจารย์ กับอัครสาวกทั้งหลายให้เราได้ชมด้วยฤทธิ์แห่งท่านด้วยเถิด พระอุปคุตเถระเจ้าจึงประกาศแก่ฆราวาสและภิกษุทั้งหลาย รวมทั้งพระเจ้าธรรมาโศกราชบรมกษัตริย์ ให้มาสันนิบาตประชุมกันทั้งหมดมากมายนักหนา บัดนั้นพญามารก็เนรมิตกายเป็นองค์พระสัพพัญญูประดับด้วยมหาปุริสลักษณะและอนุพยัญชนะวิจิตรโสภิต โอภาสด้วยประภาฉับพิธพนรังสี มีพระอัครสาวกอยู่เบื้องซ้ายขวา แวดล้อมด้วยมหาสาวกทั้งหลายเป็นบริวาร เสด็จพระพุทธลีลาเยื้องย่างออกมาจากป่า และดูงามสุดซึ้งจากพรรณนา พระมหาอุปคุตกับพุทธบริษัท แต่พอได้ทัศนาก็เกิดลมชาติชูชันด้วยประสาทศรัทธา ลืมปฏิญญาวาจาพยามารอันว่าอย่าได้ไหว้ เพราะจะเป็นบาปแก่พญามาร ก็พร้อมกันถวายนมัสการด้วยเบญจางคประดิษฐ์ สักการะบูชาทั้งสิ้น ขณะนั้นพญามารก็ทำพระรูปเนรมิตนั้นให้หายไป กลับกลายเป็นพญารามาธิราชสถิตอยู่ในที่ประชุม มีพระมหากษัตริย์เป็นประธาน แล้วขานแก่พระมหาเถระผู้ทรงธรรมวินัยว่า เหตุไฉน พระผู้เป็นเจ้าผู้รักศีลยิ่งชีวิต จึงผิดสัญญา มากราบไหว้วันทาตัวข้าพเจ้าให้เป็นบาปเล่า พระคุณเจ้าอุปคุตจึงตอบว่า อาตมามิได้ไหว้ท่าน แต่ได้กระทำอภิวันทนาการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมครู กับหมู่สาวกทั้งปวงต่างหาก บาปจะได้ตกอยู่แก่ท่านนั้นหาไม่ได้ พญามารท่านจงกลับไปทิพสถานแห่งตนเถิด จำเดิมแต่นั้นมาจนทุกวันนี้ พญาวสวัตตีรามาธิราชก็มีจิตอ่อนน้อม ยินดีเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในการอนาคตเบื้องหน้าอีกนานแสนนาน พญามารซึ่งสถิตอยู่เป็นสุขอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีขณะนี้ จักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระพุทธธรรมสามี เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวในกัปนั้น อายุยืนนานได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีทิพย์ นับได้ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด โกฏ หกล้านปีแห่งมนุษย์โลก วันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์ในชั้นนี้ เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีของมนุษย์ บุพกรรม ครั้งเป็นมนุษย์เขามีจิตบริสุทธิ์ มีศรัทธาเลื่อมใสในการบริจาคทานด้วยความนอบน้อม เพราะคิดว่าจะเกิดความปลื้มใจและโสมนัส จึงให้ทานและรักษาศีล ยิ่งด้วยคุณธรรม มีพรหมวิหารธรรมเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ประจำใจ ครั้นถึง ชีพิตักไสย กุศลกรรมชักนำให้มาอุบัติเกิดในสวรรค์แดนนิรทุกข์ชั้นสูงสุดนี้ เสวยเทวสมบัติอยู่กาลนาน และได้เสวยรสแห่งความสุขสำราญ ตามจิตตนปรารถนา